สวัสดีครับ พบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดหมาสามหัว ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วงพิเศษ เทศกาลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนมาแข่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งพวกเราก็จะนำบทวิเคราะห์ฟุตบอลทุกคู่ทั้งทัวร์นาเมนต์มาฝากเพื่อนๆ รับรองว่าไม่พลาดสักคู่เดียวครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่ตกรถกันครับผม และบทวิเคราะห์ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ยูโร สองพันยี่สิบ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีอย่างฟันแปดแปด ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นโหดๆต้อนรับยูโร สองพันยี่สิบ ครับ ฝาก สามร้อย ได้ หนึ่งร้อย ได้เสื้อ แล้วก็ยังได้อีก สิบ free spin รวมทั้งระบบแนะนำเพื่อนรับสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้รับเสื้อแข่งพรีเมียร์ลีก และ iPhone สิบสอง Pro Max ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เกมคู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายระหว่างทีมชาติเบลเยียมพบกับทีมชาติโปรตุเกส เกมนี้ทางเบลเยียมต่ออยู่ปอปอครับ เริ่มจากทางฝั่งเบลเยียมกันก่อนครับ พวกเขาเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม B ตามคาด โดยการเก็บ เก้า แต้มเต็มจากการเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดในรอบแบ่งกลุ่มครับ อาจจะต้องมีลุ้นหนักในเกมกับเดนมาร์กที่โดนออกนำไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ด้วยความยอดเยี่ยมของตัวสำรองอย่างเควินเดอบรอยที่ลงมาในช่วงพักครึ่งทำให้พวกเขาแซงเอาชนะมาได้ในท้ายที่สุด จุดอ่อนของพวกเขาคือแผงกองหลังที่ไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุดของอาชีพนักเตะครับด้านผู้เล่นที่พลาดการช่วยทีมจะมีเพียงรายเดียวครับ คือทิโมธีคาสตานเย่ที่เจ็บตั้งแต่นัดแรกจนจะพลาดช่วยเบลเยียมทั้งรายการ ต่อกันที่โปรตุเกสครับ ที่ต้องบอกว่าพวกเขาซวยเล็กน้อย เพราะดันถูกจับไปอยู่กับ Group of Death ต้องเจอกับทั้งฝรั่งเศสและเยอรมัน สองทีมแชมป์โลกล่าสุด บวกกับทีมที่มองว่าจะแจกแต้มอย่างฮังการีก็เล่นดีสุดๆ สู้ได้ทุกทีมครับ ผลก็คือทัพฝอยทองจบเพียงอันดับที่ สาม จากผลงานชนะ หนึ่งเสมอ หนึ่งแพ้หนึ่ง จุดอ่อนของพวกเขาคือแผงกองกลางที่สู้ใครเขาไม่ค่อยได้ และแบ็คขวาที่เป็นบ่อน้ำมันครับแต่จุดเด่นคือเกมรุกที่นำโดยพี่โดที่กดไปแล้ว ห้า ประตูแม้จะมาจากจุดโทษ สาม ลูกก็ตาม ณ ปัจจุบันทำสถิติเทียบเท่ากับอาลีดาอีในการทำประตูทีมชาติสูงที่สุด เชื่อว่านัดนี้หิวกระหายที่จะทำลายสถิตินี้แน่นอนครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเกมนี้ออกได้ทั้ง สาม หน้า แม้เทียบกันแล้วเบลเยียมจะดูเหนือกว่าเล็กน้อยก็ตาม และพวกเขาทั้งสองทีมมีจุดอ่อนในเกมรับเหมือนๆกันอีก และมีจุดเด่นในเกมรุกเหมือนกันครับแม้ว่าสถิติในรอบแบ่งกลุ่มทางเบลเยียมจะดูดีกว่า แต่ก็ด้วยคุณภาพของเพื่อนร่วมกลุ่มนั้นต่างกันพอสมควรครับ เกมนี้อยู่ฝั่งไหนก็ไม่ผิดทั้งนั้น แต่ทางโปรตุเกสระยะหลังยามเจอกับทีมระดับเดียวกัน พวกเขาแทบจะชนะไม่ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย ฟันแปดแปด โปรโมชั่นสุดโหดต้อนรับยูโร สองพันยี่สิบ เพียงแนะนำเพื่อนรับไปเลยเสื้อแข่งลิขสิทธิ์แท้พรีเมียร์ลีก และ iPhone สิบสอง Pro Max ใครไม่อยากพลาด คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ